nutpintochannel สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Guedin's Attack on Titan นะครับ หรือว่าเกมผ่าพิภพไททันนั่นเอง แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ fanmade ซึ่งคนนี้เขาพัฒนาในเวอร์ชัน 3D เลยนะครับ ชื่อว่า Guedins ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในเว็บ IndieDB เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดดูก่อน ก่อนจะถามอะไรกดดูก่อนนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็โหลดเสร็จก็จะสามารถเข้าไปเล่นได้เลย แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จนะครับ ก็ทำเสร็จเป็นแค่ demo เวอร์ชันแรก ซึ่งยังไม่สามารถเล่น story mode ได้นะครับ จะเล่นได้ก็แค่โหมด training เท่านั้น ซึ่งในโหมด training เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร แล้วก็ทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ จะบอกว่านี่คือโมเดลของเอเลนเยเกอร์นะฮะ ซึ่งมองกันผิวเผินเนี่ยผมว่า เนียบนะ เห็นเวอร์ชัน Play 4ที่เขาออกมาแล้วหรือเปล่าครับ ผมว่าอันนี้เนี่ย เนียนแบบใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการเคลื่อนไหวกดอะไรยังไงบ้างนะครับ กด Space Bar เพื่อกระโดดนะครับ สามารถกด E เพื่อดูได้ว่ากดอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็วิ่ง Space Bar กระโดดเก็บธง โอเค ไปต่อไปครับ เขาบอกว่ากด Shift ในอากาศเพื่อ dodge นะครับ เดี๋ยวลองกระโดดดู กระโดดแล้วกด Shift อ๋อ เนี่ยครับ มันก็จะดีดตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือมึงบินได้เหรอ <laughs> คนเหี้ยอะไรบินได้วะดูดิ ไม่ต้องใช้เชือกก็ได้ครับ ถ้ากด Shift ไปเรื่อยๆก็จะบินนะครับ ก็ ในขณะเดียวกันถ้ากระโดดไปข้างหน้า แล้วก็กด Shift ด้วยเนี่ยมันก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวลองดู ให้เก็บธงใช่ไหมครับ อึ๊บ โอเค อันต่อไปครับ คลิกซ้ายก็ยิงตะขอ คลิกขวาก็ยิงตะขอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หลังจากยิงตะขอเสร็จกด space bar ก็จะเป็นการดึงตัวขึ้นไปครับ อึ๊ชะ อะไรอย่างนี้ double hook คือการยิงตะขอ2อันครับ เพื่อทำให้ยิงออกไปแรงขึ้น อึบ แบบนี้ฮะยัดแค่มีเตะกำแพงด้วยว่ะ นี่ครับ แล้วเราก็ dash ไปข้างหน้า ต่อไป ให้ ยิงข้างละตัวครับ แล้วก็ link cable โอ้โห ต้องบอกว่าพุ่งแรงจริงๆ อันนี้เป็น wall run ครับ เขาบอกว่าให้เรายิงไปที่กำแพงเพื่อทำการวิ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่า ก็คือปล่อยไปเฉยๆเลยแหละ มันก็จะวิ่งอัตโนมัติ อึ๊บ ถึงไหม ไอ้ยา ถึงพอดีครับ ต่อไปจะเป็นการฝึกฝน ก็คือโหนซ้ายโหนขวาเหมือนสไปเดอร์แมนนั่นเอง ถ้างั้นเดี๋ยว ลองดูครับว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่า อึ๊บ สอง ห้วย เอา ต้องเริ่มใหม่ครับถ้าพลาด ไม่หมูฮะ หนึ่ง 2 3เรียบร้อย ป้ายต่อไปครับเขาบอกว่าจะเป็นการ use speed and turn around คือดึงแล้วก็ตีโค้งนะครับเราจะต้องเข้าโค้งโดยการยิงตะขอที่1ไปก่อนแล้วกดดึงแล้วค่อยยิงตะขอที่2ครับ ยากนะเนี่ย ยิงตะขอที่1ไปก่อนดึง แล้วค่อยยิงตะขอที่2เอ้ยเอ้ยไม่ถึง เอาใหม่เกือบดีแล้ว ตั้งหลักใหม่ครับ ยิงตะขอที่1ดึง ตะขอที่2ถึงเว้ย เฮ้ยเกมนี้ก็บังคับมันดีนะครับผมว่าบังคับง่ายเข้าใจไม่ยากครับต่อไปเป็นการโจมตีครับ ให้กด F เพื่อชาร์จ โอเคแปลว่าเราต้องโหนขึ้นไปก่อน ปึ๊บดึงแล้วกด F ปล่อย ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ฟันเลย เนี่ยครับกด F ค้าง ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ฟันเลยนะไหน F นี่คือท่าทางการฟันเหรอ ผมว่าเขายังทำไม่ค่อยเสร็จนะครับมันก็เลยยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ไม่เป็นไรถือว่าเราฟันไปแล้ว นี่แน่แบบนี้ ก็ฝึกการจบขั้นพื้นฐานนะครับอันนี้ก็ complete แล้วเดี๋ยวดูว่า ในเกมมีอะไรให้ทำอีกอันนี้เขาบอกว่าให้กลับที่ main menu ก็อันนี้เป็นโหมดพื้นฐานในการฝึกนะครับเบื้องต้นถ้ามองจาก gameplay เผินๆผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆในระดับของแฟนเกมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีโหมดอะไรให้เล่นอีกนะครับก็จะมีการแข่งขัน Simple 1 Simple 2 Advanced 1 Advanced 2 มาลองกันดูสักอันหนึ่งนะครับการแข่งขันน่าจะเป็นเนี่ยฮะ ทำเวลาซึ่งเขาจะมี rank จัดไว้อยู่แล้วถ้าเราทำได้เร็วกว่า31วินั่นคือ rank S นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าหลังจากที่เราฝึกฝนเรียบร้อยแล้ว skill ของเราได้พัฒนาหรือเปล่าไป Dash ผมก็ wall run เอ้ยเลยไหมเหมือนจะเลยนะ เอาละครับ ปล่อยตะขอหัวชน31วิ จะทำได้ไหมฮะ ผมก็พยายามจะทำให้เร็วที่สุดแล้วนะครับทุกคน อึด นี่ฮะ ไม่หมูนะเนี่ย final เอ้ย ผมทำไป39วิครับได้ rank B ถือว่าไม่เร็วสำหรับครั้งแรก ก็มันนี่นะเดี๋ยวเราไปลองแบบ Advanced ดูบ้างดีกว่าครับว่าจะยากกว่านี้หรือเปล่านะครับ Advanced 01 02เลยนะเดี๋ยวลอง01ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราสามารถดาวน์โหลดมาเพื่อซ้อมมือระหว่างที่เขากำลังพัฒนานะครับเดี๋ยวพอมีไททันจริงๆออกมาเนี่ย ก็จะได้แบบคล่องเลยสนุกไปเลยนะครับอันนี้ rank S จะอยู่ที่35วิ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว Dash ให้กูไปไหนต่อเนี่ย โอ้ยดูเหมือนว่าผมจะยังไม่ค่อยคล่องเลย ไปครับรีบไปครับ เอ้าล่วง ห้วยมั่วซั่วมากอีหลีฮะ มั่วซั่วอีหลีเนาะ <laughs> ถ้าจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ความเร็วสูงสุด ไปแบบมั่วๆครับ พูดเลยว่าความมั่วมีอยู่จริง อะไรของกูวะเนี่ย39 วิเหรอ นี่ผมก็ซัดไป ไม่รู้กี่วิแล้วครับตอนนี้ <laughs> มัน advance ตรงที่ว่ามันต้องแบบมีเข้าโค้งนั่นแหละ มันก็เลยยากครับ finish เรียบร้อย1 นาที 18 วิได้ rank C ครับ เป็นไงบ้างครับ โดยรวมของเกมนี้ก็ค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับผมประทับใจนะ การที่เขาแบบพัฒนาเกมเองได้ดีขนาดนี้นะครับทำตัวคนเดียวแล้วก็ ต้องบอกเลยว่ารายละเอียดค่อนข้างดีจริงๆ ผมยังชอบอยู่เลยนะครับ การบังคับ gameplay ต่างๆทำออกมาได้แบบ ถึงแม้จะยัง เคลื่อนไหวยากอยู่บ้างบางครั้งนะครับ ดึงหนึ่ง เข้าโค้งเนี่ยเข้าใจแล้วครับ มันจะเป็นเรื่องของการฝึกฝนมากกว่าผมคิดว่าเบื้องต้นถ้าเรายังไม่คล่องเราก็ต้องลองครับ ลองโหลดมาเล่นดูได้เลยนะครับผมว่าต่อไปมันจะต้องมาแน่ๆอีกไม่นาน เนี่ยผมก็ฝึกของผมไปเรื่อยครับ ก็มันนี่ว่ะมันมือนี่เหมือนกัน เนี่ยลองดูโมเมนตัมที่เขาทำครับผมว่าเฟี้ยวนะ กระโดด โย่ เนี่ยฮะ complete เป็นไงก็จะบอกว่าใครอยากดาวน์โหลดนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วที่ IndieDB สนับสนุนเขาด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาครับพอเกมออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งวันนี้เป็นแค่ทดสอบการขับเคลื่อนของเอเลนเยเกอร์ตัวนี้ครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เทียนมี จะดับแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย